น้ำเนี้ยเป็นน้ำ,นนำลำตะคอกนี่ตรงนีกินกินน้องนี่คันว่าเห็นในกรุงเทพเจ้าวังสุดยอดแหละมาเห็นต่างจังหวัดแม่งยขโมงโอ้เมื่อกี้มันออกคำว่าแม่งขออน,นุญาตนะทุกคนสุดยอดสุดยอดอะไรพี่น้องก็คือว่าสุดยอดอะไรพอมรับเลยว่ะเป็นเห็ดได้ยังไงตองอด้านข้างก็เป็นน้ำบ่าแจ๊บเอ้ยพฝนนะ่ะเกลือนน้ำเกลือนลำตะคอกเป็นเสมือนอุโมงค์นี่โอ้พี่น้องนี่นี่ ู้พี่ักษ์ไปเรื่องไหประเทศไปขักกันเลยพี่ักษ์อ้โอ้โหมาเจอเบาแจ็ปสติ้งเต้นขนาดนี้เนี่ยคนนี่ต่างจังหวัดนั่นนี่แนมไปเห็นภูเขาแตบสิ่งก่อสร้างพบานทีเบางที่นั่นนี่บ่เป็นปฏิมากรรมนี่นี่ล่างเบาแจ็ปจะเป็นทางด่วนกับมีทางอ่ามอเตอร์เวย์มีทางอ่าทางอ่าเขาเอิอยังไอ้ทางทางด่วนยกระดับเนาะนี่นี่นี่แต่ทางด่วนต่างจังหวัดของประเทศไทยไม่ธรรมดามีหลังคาเหมือนอุโมงค์ ทางด่วนมีหลังคาพี่น้องทางด่วนมีหลังคาพี่น้องแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เห็นนะบอ้โหว่านี่เป็นอ่ากุสโลบายบาโบหรือว่าเป็นเรื่องจริงเนาะแต่ต้องไปเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะบาบแจ๊บยังไม่เคยเห็นเด้บาบเจ๊บวันน้เคยเห็นเด้คือโมเมนต์นี้บาบแจ๊บก็จะได้เห็นถึงอ่าจุดที่เป็นอ่าส่วนด้านบนและก็ส่วนที่อยู่ด้านล่างนะเดีี๋ยวพ่น้องด้านล่างก็เป็นถนนเนยล้อยขึ้นเลยล้อยขึ้นเลยทล้อยขึ้นจากพื้นดินเลยพี่น้องเลยนี่ไหนที่นันี่พี่น้องเบิ่งนี่เบิ่งนีล พูดในต่างจังหวัดได้พี่น้องไงยี่ใดลอยจากพื้นดินมาแล้วบโโ่าบู๊ตัวไฟสองสว่างก็ตั้งเรียงรายพี่น้องเลยสุดยดอดบ่สุดยดอดบ่อ,อันนี้เลยเพื่อ,อนวิวระดับล้านเลยทุกคนนี่เขื่อนลำตะคองมองข้ามไปด้านซ้ายก็จะเห็นการก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงในบา่าวแจ๊บอันนี้อันนี้เขื่อนเขื่อนบ่เนี่ยอันนี้เขื่อนลำตะคองนี่แหละนี่แหละคลองไผ่ที่เส้นทางที่เราข้ามไปต่างจังหวัดเนี ไปเรื่องไหนซอนยังไหนเนียนเ่ยซอนวิวทิวทัศน์อยู่บาะโบบางเนี่ยนี่ว่ามันว่ามันเปิงนังคอนเทนด์อยู่ตอนนี้นะว่ามันจินตนาการสมมติว่าคอยบอกว่านี่ประเทศสหรัฐนี่บางคอนอาจจะเสื้อก็ได้ได้หนี่ไดนนี่เพราะผมมีผมมีต้องซือ้อเด้บอสแจ๊บจะเบิ่งนบอสแจ๊บอขอญาติมนุธรรมขบอเสือข้อเด้นะแต่ประเทศไทยนี่น้องต้องซื้อจี้ให้บางคักนี่กอมอนี่นี่มาจี้ให้เบิ่งเลยว่าของประเทศไทยนี่นะนี่อันนี้คือต่างจากมาประเทศไทยนะบอสแจ๊บ ตา่างจงหวัดเด้อพี่น้องเดินดิสุดอดนนขนางจังเกิยางนึงทุกคนเข้ามาตา่างจาหวัดนี่บอแจไปได้เอามา่ีคิโมเพราอวะมีภูเขาข้างน้านนี่อันนี้มันหลอกกันบ่นได้ทุกคนนี่ด้านบนนี้จะเป็นเขื่อนผลิตไฟเด้โอ้เข<อ>ือ่อนไฟฟ้านี่สูมน้ําจากเขื่อนลราตะคองขึ้นไปบนเขาอแล้วผลิตไฟฟ้าลงมาแล้วเห็นการหันลมนั่นจะผลิตไฟเพื่อส่งให้สิ่งใดรูบอส่งให้ยังหาพื้นที่ที่เป็นนี่แหละแา่ผลิตไฟนี่แหละ โโคือสูบน้ําขึ้นไปเห็นหมดปะแจับแล้วก็ผลิตไฟเพื่อใช้ในเขตพื้นที่อาจจะเป็นเมืองโคราชก็ได้เนงนี่นบนภูเขาเห็นปะแจ๊บสุดยอดดุปบูป้าปปที่ตรงน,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 นี้นี่นี่นี่พี่น้องเอ้ยนี่นะี่ภาพเนี่ยเสือ้ออยู่บ่าเนี่ยเสืเส้ออะไรบวเสื้อเนี่ยจะอะไรบ้าจะบอกนี่นี่คาตาเลยนี่เป็ยั่งอะไหห่ะฮะใะเนภาเขาๆนะฮะด้านล่า,า,ลลางวะอันนี้จะเป็นฟูนฟูนเดนรู้อาจจะเป็นเรื่องการเกษตรนะอยู่ด้านล่างถ้าลงไปด้านล่างสำหรับมิจภาพเราจะผ่านจุดนั้นนี่นี่พี่น้องเห็นเห็นลังคาแวบๆน ๆๆน,นั่นแหละเขื่อนลำตะคองจะมองเห็นเหมือนอเหมือนถนนเหมือนเหมือนถนนอ,อ่ามิตรภาพเก่าอยู่ด้านในนะจะมองเห็นช่วงใตที่น้น่ำลดลงในบ่จ๊บโอ้ถนนถน,น,นัน่นเพันน้ำท่วมถนนเก่าเลยบ่คือถนนมิตรภาพเก่าอาจจะเห็นอยู่มองนี่หน่ำเขื่อนลำตะคองช่วงน<อ>ั้นรถจะมองเห็นเนยพี่น้องอันนี้น้องเขื่อนลำตะคองนี่นี่แหละเขื่อนลำตะคองเขาว่าเขื่อนลำตะคองเขื่อนลำตะคองผมเคยเห็นจักเถื่อพี่น้องนีเแหละฆั้งแรกของบ่อแจ๊บเลยหน่อย ครั้งแรกหรือเปล่าเจ็บครั้งแรกเลยเห็นแบบเต็มตาเลยเนยนะเบิ่งเต็มตาเลยนี่เต็มหูกเต็มตาปอแจ็บก่อนพี่น้องเลยพร้อมกับเก็บหลักฐานครับเอาให้ทุกคนได้เบิ่งน้ำกันเลยนี่เก็บหลักฐานวมาีิปอแจ็บเห็นจริงๆของจริงนี่พี่น้องปอแจ็บสิมาอวยวะหรือยังไงเดี๋ยวนี้บอกคิดป่วยเลยเลยขอยเอาหลักฐานให้คนแบบอ้าปากสวอหรือใครบ่เสือนี่นี่สำหรับที่พายบ่เสือปอแจ็บคิดว่าประเทศไทยบอมีทั้งโดนต่างจังหวัดปอแจ็บ คือตอนแรกนะสมมติเยาวราชะขายไพเลยบอกแจ็เอ็กกะคิดว่าบ่เสือนะตอนแรกบ่เสือป่เพราะว่าการที่มันสร้างทางด่วนต่างจังหวัดเรายก,กระดับขึ้นมาแบบนี้คิดว่ามันโอ้มัน,มนประมาณมันเปืองโคตรบ่าานะมันไกลกันอะรก็ได้นะเป็นเหตุเกิด<อ>บ่าานะคิดว่าอีกอย่างเปนเห็ุไปตามพื้นก็ได้นะมาเห็นกับตาไปนี่เลยป,ป้าโตบ่โบ่เอ้ยอยู่พื้นก็มีมีอีกว่ะพออยู่พื้นเป็นทางทางอา่าอนทางสภาพแต่ก่อนบ่มีได้ทางด่วนเช่นนี่้ เพิ่นเพื่อนก็สั่งแต่ว่า่นยจะมันเปิดใส่ดิแค่ว่าพ่นเปิดให้ใส่เฉพาะชั่วข้าวช่วงเทศกาลโอ้ครับแล้วเบาแจ๊บยังว่าจะเปิดเป็นทางการนี่เนี่ยและช่วงหน้าฝนนะจะเป็นชุ่มจ้ำเขียวขจีนะตรงนี้นะต้นใหม่นะข้างบนนันมียังกังหันอันนั้นกังหันผลิตไฟโอ้ผลิตไฟบันตวนี้บนฟิลิสเตียอ่ะแมนกังหันลมนะข้างบนจะมีจุดชมวิวเขาใหญ่เที่ยงเป็นอ่างเก็บน้ําขนาดใหญ่เพื่อผลิตไฟสูบน้ําจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนแล้วปล่อยลงมาในอุโมงค์ผลิตไฟฟ้าเบาแจ๊บแล้ววนเดียวเบาจะพาไปด้วยค่ะกรับ สุดยอดลกต้องพาไปเบิ่งเลยโอ้ที่เราเห็นนี่ทุกคนอาจจะว่าเล็กๆนะเาเห็นไกลๆแบๆนั่นแต่ที่ใหญ่นะพระผมอยู่ภูเขาใหญ่ๆเป็นการขับไฟฟ้าเลยนะใช้ได้จริงเลยนะโอ้เห็นบ่อยังเห็นบอเห็นบอหุ่มเป็นเห็นไม่ได้เนี่ยเป็นคิดคนรนี้ยังเลยก็เห็นเจ้าเบิ่งโค้งข้างหน้านั่นนะโค้งนะโค้งนะพ่อเจ็บโค้งนะป้าทุตทุกนะพวกเนี่ยคระบพ่อเจ็บบอกแล้วนี่เหมือนกับไปฉากฮอลลีวูดเลยเนี่ย แต่มันคือของจริงนะพี่น้องเด้อนี่วันนี้มีการตัดต่อหรือ AI ใดๆทำทั้งนั้นเลยทุกน้องพี่น้องอูอ้หเบิ่งเลยนี่เบิ่งเลยเบิ่งอะคุกตาเลยพี่น้องนะนี่เบิ่งโนดนี่นี่ครั้งแรกของชีตบปอแจ๊บแหละนี่สิให้ทุกคนได้เห็นฮู้ให้พวกตื่นตาตื่นใจกันให้มันฮู้ไปมาไปเห็นครั้งแรกแบบนี้บอแจ๊บคิดว่าเป็นแห่งประเทศไทยมันคือเหตุใดเพิ่งปอแจ๊บก็ต้องยอมปรับนะว่บถ้าคิดแบบเขาบอกคิดลึกๆนะคิดกะงงคืออะไรมันคือเหตุใดใ,ใ,ใหญ่ขนาดนีม้มดงามสวยงามขนาดาน,นี้เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเข้าไปมองใกล้ๆอย่างที่เราเห็นอยู่ในกรุงเทพหลายจุดหลายบ่อนเข้าขอใจเลยว่าคนไทยนี่นอกจากมีความส้มซากทีกันแล้วนี่ในเรื่องความอ่าเขาเอ่ยยังเก็บภาษีได้รายได้นี่เป็นเสียเต็มตเม็ดเต็มหน่วยกันเลยพี่นอ้องประชาชนบ้านเพิ่นนี่เพิ่นบ่เฮ็ดได้บ่มาถึงว่าบ่าบาเฮ็ดแม่นน่าสิบ่ได้เพิ่นต้องเห็นมาโวโอ้แล้วประเทศเพื้นเพิ่นสิได้ยังจากประชาชนในเมืองอย่างบ้านอื่นเพิ่นคือบ่เฮ็ดคือประเทศไทยอุย้ยเพิ่นบ่นึกว่าสิได้ยังจากประชาชนนะ แต่เปิน้นจีไห้ยังกับประชาชนท่าประชาชนเสียภาษีเลยเพิ่นคิดไม่ไดี oh. เลยประเทศไทยเพิ่นจะมอบยังคืนให้กับประชาชนเพิ่นให้มีความสุขให้มันไปนว่าอ่าประชาชนบ้านเพิ่นนี่บ่ให้ผู้อื่นดูถูกดูหมิ่นได้นี่โอ้อ oh. ยู่ดีกินดีนี่บ่โอ้โห oh. แบบนี้ได้นี่คือการทําของคนไทยเนาะพี่ <Man. S 1> น้องเนาะคือผู้บริหารเพราะว่าประชาชนเปิ้ล ให้ด้วยว่าเสียภาษีมาแล้วเพิ่นต้องเฮ็ดเนาะแมนพืนต้องเฮ็ดพืนต้องสร้างให้ประชาชนเพิ่นนี่ไปสินใดกับมีทางจะเบิ่งโค้งนี่บ่าจะต้ตะโค้งนี่ตกพี่น้องนี่ใส่เป็นน้ำนีอตกเป็นน้ำลำตะคอนี่ตรงนี้พี่น้องนี่คันว่าเห็นในกรุงเทพเจ้าว่าสุดยอดแล้วมาเห็นต่างจังหวัดแม่งยิ่งขโมยโอ้เมื่อกี้มันออกคำว่าแม่งขออนุญาตนะทุกคนสุดยอดสุดยอดอะไรพี่น้องก็คือว่าสุดยอดอะไนี่ยอมรับเลยว่ะพื้นเฮ็ดได้จังไงเนาะ ด้านคางกับเป็นน้ำบอลแจ๊บเอ้ยพุ่น่ะเขื่อนน้ำเขื่อนลำตะคอดมันมันเหมือนแบบเอาจริงนะค,คือมันภาพใหญ่ๆี่เาเห็นตรงนี้นะที่บอลจ๊บจเป็นแคงจังถึงเหมือนเขาเบิง Hollywood, Hollywood, Hollywood. ่งฮอลลีวูดฮอลลีวูดพอพวกพวกฮอลลีวูดเขาสั่งยังคือมาเขาจะเห็นแบบ,แบ,บใหญ่อลังการเลยหนึ่ต<ม>าตึ๊ดเตงตออแต่ว่าภาพที่เราเห็นตรงหน้าเนี่ยมันเป็นแบบนั้นจริงๆทุกคนเนี่ยเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยโอ้โหพี่น้องเอ้ นี่แหละคือสิ่งที่บา <confidence S 1> ่าวโค้งบ <ขา S 1> อกแจ๊บ <c oughs> นะนี่แหละกำไรชีวิตบ่าวโบนจะพามานี่ยนะที่ได้มาอยู่เมืองไทยนะบ่าวแจ๊บเนาะแมนคอยบอกเลยกำไรชีวิตคอยเลยแหละนี่นะอ่ะาสิบบ่าวแจ๊บพ,พี่ลึกเลยพี่ลึกดิซิมเมนต์ยังไงบ่าวแจ๊บพ,พี่ลึกเลยคือบัมันมันโมโหาลานขนาดละมันโมโหลานมันเยอะมันยิ่งใหญ่เนี่ยคือบ่าวแจ๊บภูวอถ้าช่วงที่เราได้นั่งรถไฟมามันจะมีการเจาะอุโมงค์นี่เอ้าพวกเขานั่งมีอุโมงค์อีกบ่มีอุโมงค์ที่รถไฟทะลุผ่านนี่นี่เข้ามาใกล้ๆบ้านมุมนี้บ่าวแจ๊บ ตรงไหนบ่โบได้มองเห็นการหันลมโอ้ตรงไ,ได้มองเห็นเสาไฟเสาไฟกันที่ทีเด้ไหมทีทงามเลยไปรถคิดปลาสีเปลืองสียังนี่บ่แจ๊บแมนเนาู้นท,ทีใกล้กันเลยเป็นนี้เป็นการแบบเหมือนกับติดแบบเป็เลี่ยงเสมอกั็ไป็นโค้งว่าวตามถนนนี่และตอนนี้สิ่งที่เขาได้เขาได้จากการเดินทางตอนนี้เขาได้อีย่างถึงเป็นขอขีดเท่านะบอแจ๊บถ้าถ้าในรักขอขีดบอแจ๊บอาจจะยังบายละเอียดพอนะแต่ว่าถ้าว่า ในสิ่งที่ผมจะบอกเลยคือกำไรชีวิตจริงเพราะว่าความสวยงามเลยกับความอลังการมปนีเขาเห็นเลยเราประทับใจขนาดเราจกได้สิ่งนี้ขนาดนาะแต่ว่าในลักคิดเราก็คงคิดคงคิดได้แค่ว่าคนไทยเิ่นฉลาดอ,อ,อะไรอย่างเงาต้องมีความสามัคคีกันระดับหนึ่งเลยแบบบุกแผ่นขนาดเลยเิ่นจึงเห็นยังเป็นรูปเป็นลางได้เร็วได้ไหวเลยกับสวยงามประสบความสําเร็จนะครับอโบมีลักคิดสองอย่างมาแเจบนี่คือคนไทยมีเงินอย่างเดียวทําไม่ได้ ต้องฉลาดด้วยโอ้แต่มีอีกแล้วข้อคิดแล้วมีอีกแล้วข้อคิดหนึ่งว่าไม่มีเงินก็สามารถสร้างแบบนี้ได้เอ้าจ๊ะได้ในนี้ผมเป็นลูกน้องข oh. ขเขาดิโอ้เมื่อ้ามายเขาในนี้ม oh. าเจอเขาเป็นนายจ้างห้องสิเนี่ยอ๋อมาเป็นกรรมกรหา้องสิอ๋อ oh. อันนี้คือไม่มีเงินแต่ก็สร้างได้อ๋อ oh. เป็นผู้ออกแรงเออจะเว้นว่าที่่ทีเพื่อนบ้านไอ้ชาวเว็นหมากเขาสุดท้ายที่ผนบอกว่าเพื่อนมาสร้างเมืองในนี้อ๋อนั่นในนี้ในรักคิดแบบนั้นแหละไม่มีเงินแต่ก็สร้างได้ แต่อีกลาคิดนึงคือมีเงินอย่างเดียวสร้างไม่ได้ต้องฉลาดด้วยโอ้มมโอเมนเมนก็คือไม่มีเงินก็สร้างได้มาเปนะ็นน้องแต่สิ่งนั้นจะไม่ใช่ของเราเนะพราะว่าเรามาสร้างเพื่อเอาเงินออ <c oughs> ก็เลยก็หละไงมาแจ็บเนี่ย <c oughs> แล้วเราย่าไปบอกว่าเอ้ยเราเป็นคนสร้าง <c oughs> ใช่ถ้าเรามาสร้างแล้วเราไม่เอาเงินมาสร้างฟรีเอาอุปกรณ์มาสร้างให้นั่นเออเราเป็นคนสร้างเราเป็นคนสร้างใช่มาเจับนะแต่อันนี้เราเราเราเป็นผู้มาประกอบอาชีพก่อสร้าง มารับจ้างมาขายเงินมาหาเงินนะเนอะจึงมีคําถามมาเบาเคยบอกไปว่ามีเงินอย่างเดียวทําไม่ได้ต้องฉลาดด้วยแต่มีคนมาบอกว่าไม่มีเงินก็สามารถทาแบบนี้ได้และได้เงินด้วยใช่นาก็คือเป็นลูกจ้างเขาลูกจ้างเขาเขาใจเบ่ๆจบเขาใจเข้าใจกันนะยอ่าเล่สิบมาเขาใจบ่นี่สีฮอตแลหลังค่าโอ้นี่บอกโอ้องพีองนี่นเอ๊ะมึงมึงแมนได้รยังไงเมื่อกี้เบาเจับกัน ลืมไปเลยว่าปาโว่าถึงลังคาคิดอยู่ว่าคือบุเ็นจักเถื่อนะบาทนี่ของจริงมาแล้วพี่น้องนี่นี่นี่่นี่เป็นไหนเป็นไหนโอ้โหลังคาพี่น้องแล้วโ่เฉพาะลังคานี่ยฝ่นล่อเมืนเลยพี่น้องไอ้ล่อเมาเลยนี่เป็นเสมือนอุโมงทุกคนเป็นเสมือนอุโมงนี่อ้พี่น้องนี่นโอ้พี่น้องเป็นเรื่องไนบนไปขัดเลยพี่น้องโอ้โหมาเจว่าแจ็สติ้นขนาดนี้เนี่ต่างจังหวัดนะนี่นมไปเห็นภูเขาแตบสิงกัส่างเิตีเิงที่นั่นนี่ เป็นี้ด้านล่างเบาแจ๊จะเป็นเรือนจำก็เลยมีการสร้างโครงสร้างแบบนี้เอาไว้เป็นอุโมงค์ไว้เพื่อป้องกันการโยนสิ่งของผิดกฎหมายเข้าไปในเรือนจำโอ้ครับผมนะเบาแจ๊นะโอ้มันคิดรอบคอบดีทุกคนเพราะฉะนั้นในนอนเนาะปะโป้มันมุมอัารถไพโผลสะขึ้นไปได้เลยตรงนี้สูงกับสูงพพ้อมอีกไปเร็ดไว้นี่ต้องออกป็นโค้งอย่้และเราไม่สามารถจอดรถเพื่อไปชมวิวถ่ายรูปได้เลยเด้อ๋อเมนเมนเมนเนะ สองฟากฟังและความตื่นเต้นนี้เบาจาก็จะได้เห็นอีกถัดไปนี้จะเป็นจุดที่รถไฟความเร็วตัดผ่านใจข้างนาวนี่บอกเมนพีนองเลยโอ้โหมันหลากหลายขนาดทุกคนเลยทุกคนยิตื่นเต้นยังเลยตอนนี้นะโอ้ตบปโบเฮ็ดแล้ววันนี้ครับอ่าแต่เบาจะไปบ้าโบ้าก็เฮ็ดแล้วรูปผีนองโอ้ยนะโอ้กินทอดหมูกันเนี่เสี่ยวต้นขันเนาะกินทอดเสา่วต้นเนาะ เทนนี่มันจับได้ตื่นเต้นนะเจ้าเบิ้งย่ามากผนมาจากทั้งสายมือพูนโอ้โหตอนนี้พี่น้องเห็นบมดดินี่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 เริ่มงเดนี้มานี่ตัดมาพี่เลยพี่น้องโอ้เพิ่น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 แล้วเนาะตรงนี้เนาะบอกท่านแล้วจุดนี้แต่เห็นมีการเชื่อมต่อแล้วมาใกล้แล้วมาใกล้แล้วคนแสดงว่าเป็นเห็ุแต่จุดเพิ่นเห็ุอยู่ทุกจุดน้องโอ้โหประเทศไทยคิดแล้วก็สร้างแล้วก็ทำ ผมบอกแจ้งกว่าเพิ่นเห็ดให้มันแล้วจุดหนึ่งคอยบอมยันพิ่นเห็ดพร้อมกันวันนี้น่ะเป็นช่วงเป็นช่วงเลยบอแจ้งมีหน้าที่ของผู้รับเหมาแตกต่างกันไปเด้่ยโอ้โหบทีไปพร้อมกันแล้วปุ๊บมันเหมือนกันแล้วพร้อมกันน้องไปแล้วเนี่ยจะเบิ่งบันนั่นอันั้นอันั้นแต่ทีกำลังปฏิบัติงานอยู่อันนี้มันยักว่าทางด่วนบ๋ออันนี้คือทางรถไฟความเร็วสูงไฟความเร็วสูงพี่น้องว้าวทุกคนเอ้ยอ่า ตยังมีอีกเลยบ่าจะยังมีอีกปุณิยังมีอีกคือจากจุดนี้เราจะไปเชื่อมต่อกับทางถนนมิตรภาพช่วงนี้จะไปเชื่อมต่อกับทางอ่าวงแหวนรอบกรุงรอบวงแหวนรอบโคราชเนี้ยแถวนี้อุ้ยบอกปูกระนึดนขนาดนึนบ่ะเนื้อปนเอาปูนเอานี่มันใสขึ้นลายแท้เน,นี่ยอ้าวประเทศไทยผลิตปูนเองเนี้ยผลิตเองเนี้ยบอกโอ้โหนประเทศไทยนี่ผลิตปูนเองผลิตเหล็กเองเนี้ย บมได้น้ำเข่าทักอย่างอ๋อก็สั่งเองกินเองเงินตัวเองเนี้ยโมตีเพ้่มจะเห็ุดได้พี่น้องเอ้ยเพราะฉะนั้นจะบอกว่ามาสั่งประเทศไทยบุคคลเพื่อนบ้านนี่ผมขอขาแรงอย่างนี้มาเจ้เอ้ยยังขออีกบนนี้น่ะยังอยู่ขอร้องเลยพี่น้องเอ้ยทำนี่หนึ่งบอพ่อตีเฮ้อย่าให้อย่าขอจะมาลำคาอะไรเขา พวกขาอ,ออกนะบอกว่านั่นตายแล้วพี่น้องเอยแบบนั้นนี่คืออีกหนึ่งสถานที่ที่บาโบอยากให้บาจับได้เห็นเนาะคลิปนี้ก็บาโบเองจะฝากไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วก,กันเนือพี่น้องเอยทำรายกัให้กิมาแลช้ชช่นชอบคลิปวิดีโอบาจับแล้วก็บาโบโซลาเซ์ใส่กันเล่เนาะก,กับมากดาไลค์กดแชร์เลวกล็เมตตาของเราสองคนด้วกันบกดข่าวโฆษณาของบาโบเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้บาจับขอลาทุกคนไปก่อนครับพี่น้องสบายดีสวัสดีครับสวัสดีวัครับผมบ๊ายบายบาจับบ๊ายบายไปนว้าวโอ้บาจบะ หลายบจ่จักแถวจวังวันน่ะอูอันนี้อันนี้ของแท้ด้วยบกก่ตัวนี้ของแท้ด้วยอะไรเนี่ย